สำหรับคลิปสองน,นี้นะครับอธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่สอนนะครับผมทําปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับก็ลองไปกดกันดูนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดติดตามยูทูบนะครับแล้วก็ไลค์เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับเพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม one two three four จะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่2นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผมภาพคอร์ตของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับสำหรับการเกานะครับผมกเพื่อนๆนะครับมาดูที่มือขวาก่อนนะครับวิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สาย6 5และ4เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีสาย6หรือสาย5าสาย4ก่เพื่อนๆนะครับชี้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย 3, 2, 1นะครับก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีสาย3นะครับนิ้วกลางดีสาย2นิ้วนางดีสาย1แค่นี้นะครับผมเอาวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับเพื่อดีเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนนงนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เอาบริเวณผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับตบเข้าไปแค่นี้นะครับก็คือจะเป็นนะครับอ่าก็ใเพื่อฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับดึงตบดึงตบอ่าให้เสียงออกก่อนนะครับแล้วก็มีหนึ่งวิธีก็คือเราใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผมก็คืออ่าก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับเพื่อนก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับอ่าทีนี้ก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับก็ง่ายๆนะครับมอยู่แค่3คอร์ดบนนะครับแต่จะมี2คอร์ดเป็นครึ่งห้องแล้วก็1คอร์ดเป็น1ห้องนะครับผมอ่าก็มาดูก่อนนะครับว่าจังหวะเต็มเป็น1ห้องเล่นยังไงนะครับในหห้องจะเล่นครับดึงตบดึงดึงตบดึง ในหนึ่งห้องจะเล่นครับอ่าก็ลองมาท่องตามกันก่อนก็ได้นะครับดึงตบดึงดึงตบดึงอ่าท่องทากันอิสราอบนะครับดึงตบดึงดึงตบดึงอ่านีนะครับเราก็จะมาดูว่าเราจะมาดึงสายไหนบ้างแล้วก็เล่นยังไงบ้างนะครับผมอ่าดูข้างล่างตามกันนะครับผมอ่าจับคอแรกนะครับ a minor ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด a minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย 5 3 2สหนึ่งพร้อมกันครับอ่าเล่นตามการครับ three f ดึงตบเปลี่ยนเป็น B ครับตุ้งตุ้งตุ้งที่ขอด B ีน้นผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย5 3 2สหนึ่งพร้อมกันครับอ่าเล่นตามการ three f ดึงดึงตบดึงเปลี่ยนเป็น รับีเนอร์ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย6 3 2 1พร้อมกันครับกีบีเนอรเป็นหนึ่งห้องนะครับหาเล่นตามการ3 4ดึงตบดึงดึงตบดึงอ่าแค่นี้นะครับผมการเ่อนครับเราทำาเข้าใจกันดูก่อนนะครับ ออเอาคนะครับรอบนี้นะครับผมก็จะมาเล่นต่อเนื่องนะครับวนทั้งหมด3ขอนะครับสัก2รอบใหญ่นะครับผมจับ minor เอไปเรื่อยครับตุงตุงตุง่งเล่นตามกันช้าครับ3 4ดึงตบดึง าลองวิ่งชแล้วก็มาลองฝึกช้าตามมันก่อนนะครับในเพลงจริงค่อนข้างจะเร็วนะครับแต่เ,เพื่อนๆก็สามารถกดลดสปีดนะครับเป็นสัก0.75หรือ0.5แล้วก็มาฝึกตามมันก่อนแบบจะช้าก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ยากแมนะครับผมผมนัม่นใช่ไหมก็เป็นกลอนใจก็ทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมฝึกค่อยฝึกเดี๋ยวก็จะได้เองนะครับก็ไปเล่นด้วยกันเลยครับผมสุกับเจไปเล่นด้วยกันเลยปาะฮึบ one two three four Long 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 Ding Top Top Ding Ding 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 Top tập đinh đinh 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 tập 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 đừng đừng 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 tập đừng tập

Dingchat, ding, ตบ ding, top ตบ ding, ดิงตบดิงดิงตบ ding, ding, ตบ ding ding, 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 Tap ding, water, ding, ตบ ding, ding, ตบ ding, ding, ตบดิง ding, ตบ ding, ding, ตบดิงดิง

ข้ามภาพขอดง่ายผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับภาพขอดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับเพื่อนเ่อย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับแล้วก็ไลค์เฟซบ o ๊กแฟนเพจนะครับเพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม